วันนี้เราจะทำเมนูหมูผัดขิงนะคะ เครื่องปรุงก็มีหมูซึ่งเราหั่นมาแล้วนะคะ ขิงซอยซึ่งใช้ขิงแก่ค่ะ น้ำมันหอย 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ เหล้าจีน 2 ช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงรสไม่ถึงครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายก็ไม่ถึงครึ่งช้อนชานะคะ หมูผัดขิงนี้ถ้าเราจะไม่ใช้หมูผัด เราจะใช้ไก่เป็นตัวๆมาสับเป็นชิ้นๆ แล้วก็มาผัดก็อร่อยนะคะ แล้วก็ใส่เหล้าไป2ช้อนโต๊ะ เหล้านี้ก็ถ้าไม่มีเหล้าจีนเราก็สามารถใช้เหล้าอะไรก็ได้ค่ะ เพราะเราใช้ปริมาณไม่มากนัก เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ กำลังจะทำหมูผัดขิงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ เราจะใส่ขิงแล้วนะคะ ขิงนี่เราจะผัดจนขิงเหี่ยวเลยค่ะ เพราะสูตรของเราเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าขิงไม่เหี่ยวนี่มันไม่อร่อยค่ะ ต้องขิงเหี่ยวๆ ก็ผัดนานอยู่เหมือนกันนะคะ ขิงเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปแล้วค่ะ แล้วก็ผัดจนหมูสุกหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรจีนนะคะ ซึ่งบ้านเราทำทานกันเป็นประจำค่ะ เราก็เริ่มปรุงแล้วนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำค่ะใส่น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เหล้านะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เหล้านี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ใส่แล้วอร่อยค่ะ รสมันจะกลมกล่อมนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ เครื่องปรุงที่เราบอกไปนี่ถ้าเกิดว่าชิมดูแล้วมันขาดอะไรก็เติมได้อีกนิดหน่อยนะคะ และจะเอาขึ้นแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หมูผัดขิง สูตรของครัวบ้านเราค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ